สวัสดีค่ะ มาพบกับวันพระเดือนมิถุนายน 2564 มีวันไหนบ้าง ตรงกับวันอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 7 และเป็นปีฉลูค่ะ วันพุธที่ 9 มิถุนายน ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 7 ปีฉลู วันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายน ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ปีฉลู แล้ววันสุดท้ายของเดือนนะคะ คือวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีฉลูเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเดือนหน้า วันพระมีวันอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ